ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจจากแฟนๆรถยนต์ทั่วโลกนั่นก็คือ Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำสมัย ดีไซน์ที่หรูหราและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคอนาคต หลายคนอาจคุ้นเคยกับชื่อเสียงของ Toyota ที่โดดเด่นในเรื่องความทนทานความประหยัดและคุณภาพที่ไว้ใจได้แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ยกระดับรถตระกูลมินิแวนให้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการผสมผสานความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวเข้ากับสไตล์หรูหราและสมรรถนะที่เหนือกว่า เมื่อแรกเห็น Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาคุณจะสัมผัสได้ถึงความเรียบหรูและพรีเมียมตั้งแต่ตัวถังภายนอก สีเทาเมทัลลิกที่เงางามเมื่อกระทบกับแสงสว่างทำให้ตัวรถดูสง่างามและมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร การออกแบบภายนอกถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Toyota เอาไว้แต่เพิ่มเติมความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนและลู่ลมเพื่อช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มความเงียบภายในห้องโดยสาร และยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ด้านหน้าของ Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและหรูหรา ไฟหน้าเลดทรงเรียวคมดูสปอร์ตและล้ำสมัยพร้อมระบบไฟ Daytime Running Light ที่เสริมความโดดเด่นในเวลากลางวัน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัด เพิ่มมิติให้กับตัวรถและกันชนหน้าที่ดีไซน์ใหม่ดูแข็งแรงและมั่นคง ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูทรงพลังและสง่างามอย่างแท้จริง เมื่อมองจากด้านข้าง Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทามีเส้นสายตัวถังที่เน้นความเรียบง่ายแต่หรูหรา ประตูบานเลื่อนอัตโนมัติที่เปิดได้กว้างทำให้ผู้โดยสารขึ้นลงได้สะดวกมากขึ้น กระจกหน้าต่างขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ รวมถึงทำให้ผู้โดยสารภายในสามารถมองเห็นวิวภายนอกได้อย่างกว้างขวาง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่เสริมความสปอร์ตและมั่นใจเมื่ออยู่บนท้องถนน ด้านหลังของรถ Toyota ได้ออกแบบไฟท้ายเลดที่ยาวต่อเนื่องเพิ่มความสวยงามและดูมีเอกลักษณ์ ฝากระโปรงหลังสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย โดยเฉพาะเวลามีสัมภาระจำนวนมากหรือมีเด็กเล็ก การใช้งานจึงง่ายและไม่ยุ่งยาก นอกจากนี้กันชนหลังยังมีการออกแบบให้ดูแข็งแรงและมีสไตล์เข้ากับภาพรวมของตัวรถ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความกว้างขวางและความสะดวกสบาย ห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีพื้นที่นั่งกว้างขวาง สามารถรองรับผู้โดยสารได้หลายคน เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ต้องการรถสำหรับการเดินทางระยะไกล เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย มีฟังก์ชันปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับทุกสภาพอากาศ แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบความบันเทิงสมัยใหม่ รวมถึงระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมช่วยให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบนำทาง จี พี เอส แบบเรียลไทม์ที่ใช้งานง่ายและแม่นยำ แผงควบคุมถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและดูหรูหรา การจัดวางปุ่มต่างๆ มีความทันสมัยและตอบสนองรวดเร็ว ในส่วนของความปลอดภัย Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก ได้ติดตั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงมากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ระบบขับเคลื่อนของ Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทามาพร้อมกับขุมพลังที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทั้งความแรงและความประหยัด มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดที่ตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกัน รุ่นไฮบริดได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งในด้านสมรรถนะและการประหยัดพลังงาน การขับขี่ให้ความรู้สึกนุ่มนวล เงียบและมั่นใจด้วยระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้ต้องเดินทางไกล เมื่อพูดถึงราคา Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาถือว่ามีความคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ แม้จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถพรีเมียม แต่ราคายังคงเข้าถึงได้มากกว่ารถหรูยุโรปหลายยี่ห้อ Toyota ตั้งใจวางราคาที่ตอบโจทย์กลุ่มครอบครัวและผู้ใช้งานจริง โดยคาดว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาไม่ใช่แค่รถสำหรับการเดินทางแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถตอบสนองได้ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานในเชิงธุรกิจรถรุ่นนี้พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกครอบครัว สรุปแล้ว Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความคุ้มค่าอย่างลงตัว การออกแบบที่ล้ำสมัยภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน และราคาที่สมเหตุสมผลทำให้รถรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดรถยนต์ระดับพรีเมียมของปี สองพันยี่สิบหก และมั่นใจได้เลยว่าใครที่ได้สัมผัสคงต้องประทับใจทั้งในเรื่องคุณภาพ และประสบการณ์การขับขี่อย่าง นอกจากภาพลักษณ์ที่ดูสง่างามและพรีเมียมแล้ว Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทายังได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้ยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง เมื่อเรามองลึกลงไปถึงประสบการณ์ใช้งานจริง จะเห็นได้ว่ารถคันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อความสวยงาม แต่ยังเน้นถึงฟังก์ชันการใช้งาน ความสะดวกสบายและประโยชน์ใช้สอยที่เหนือกว่ารถประเภทอื่น ๆ ในระดับเดียวกัน สิ่งที่น่าชื่นชมคือการจัดวางพื้นที่ภายในที่ชาญฉลาด Toyota ได้ให้ความสำคัญกับทุกตารางนิ้วในห้องโดยสาร เบาะนั่งแต่ละตำแหน่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี มีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง เบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถปรับเลื่อนได้อย่างยืดหยุ่น ทำให้ผู้โดยสารสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการนั่งหรือเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ จุดเด่นอีกอย่างคือพื้นห้องโดยสารที่ออกแบบให้เรียบ ทำให้การเดินภายในรถสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กก็สามารถเคลื่อนไหวได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยอำนวยความสะดวกเช่นระบบประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี เพียงแค่ใช้เท้าสะกิดบริเวณเซ็นเซอร์ใต้ประตู ประตูก็จะเปิดออกอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกเมื่อต้องถือของจำนวนมาก กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถจอดรถหรือขับในพื้นที่แคบได้ง่ายขึ้น ระบบไฟภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับโทนสีและความสว่างได้ตามบรรยากาศ ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและหรูหราขณะเดินทาง อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาแตกต่างจากรถมินิแวนทั่วไปคือความใส่ใจในเรื่องเสียงรบกวน วิศวกรได้ใช้วัสดุซับเสียงคุณภาพสูงและออกแบบโครงสร้างตัวถังใหม่เพื่อลดเสียงลมและเสียงเครื่องยนต์ ทำให้บรรยากาศภายในรถเงียบสงบเหมาะสำหรับการพูดคุยระหว่างการเดินทาง หรือแม้กระทั่งการพักผ่อนบนเบาะนั่งที่แสนสบาย ถ้าพูดถึงสมรรถนะ Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น แม้จะขับบนถนนที่ไม่เรียบก็ยังให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง การเข้าโค้งมีความเสถียรมากขึ้น ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจและผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัย การควบคุมพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำเหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล สำหรับรุ่นไฮบริดถือเป็นไฮไลท์สำคัญของปี สองพันยี่สิบหก เพราะ Toyota ได้ใช้เทคโนโลยีล่าสุดที่ช่วยให้การเปลี่ยนถ่ายระหว่างพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันเป็นไปอย่างราบรื่น การเร่งความเร็วทำได้ดีโดยไม่มีอาการหน่วงหรือสะดุด ทำให้การขับขี่มีความต่อเนื่องและสนุกมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเหมาะมากสำหรับครอบครัวที่ต้องใช้รถเดินทางบ่อยครั้ง ในแง่ขององค์การเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาถือว่าโดดเด่นไม่น้อยเพราะหากนำไปเปรียบเทียบกับรถมินิแวนจากค่ายยุโรป เช่น Mercedes-Benz V-Class หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series Van แม้ว่ารถยุโรปเหล่านั้นจะมีความหรูหรา แต่ก็มักจะมีราคาที่สูงเกินเอื้อม ขณะที่ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่า แต่ให้ความพรีเมียมและฟังก์ชันที่ไม่แพ้กัน นอกจากนี้ Toyota ยังมีเครือข่ายบริการหลังการขายที่ครอบคลุม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้บริโภคหลายคนคำนึงถึง เพราะการมีศูนย์บริการที่สะดวกและอะไหล่ที่หาได้ง่าย ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ใช้รถว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆ ก็สามารถดูแลรักษาได้อย่างรวดเร็วและไม่ยุ่งยาก ในมุมของดีไซน์ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทายังสะท้อนภาพลักษณ์ความหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบ เส้นสายภายนอกที่เฉียบคมและตัวถังที่เงางามเมื่อสะท้อนกับแสงไฟทำให้รถดูโดดเด่นแม้จอดอยู่เฉยๆ การเลือกใช้โทนสีเทาเมทัลลิกช่วยเพิ่มความขรึมขลังและความหรูหราแบบ understated luxury ที่ไม่ฉูดฉาดแต่ดูภูมิฐาน เมื่อได้ทดลองนั่งจริงในห้องโดยสาร ความรู้สึกที่ได้รับคือความผ่อนคลายและสะดวกสบาย ราวกับกำลังนั่งอยู่ในเล้าหรู เบาะนั่งถูกออกแบบให้ support หลังและต้นขาได้อย่างดี มีระบบนวดในบางรุ่นย่อยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแยกโซนสำหรับผู้โดยสารแต่ละแถวทำให้ทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง อีกหนึ่งรายละเอียดเล็กๆที่ toyota ใส่ใจคือพื้นที่เก็บของมีช่องเก็บของมากมายทางด้านหน้า ด้านข้างและใต้เบาะทำให้การจัดเก็บสัมภาระเล็กน้อยไม่เป็นปัญหา นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างขวาง สามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้หลายใบ เหมาะสำหรับครอบครัวที่เดินทางบ่อย หรือผู้ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากเป็นพิเศษ สำหรับราคาที่คาดการไว้ Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาน่าจะเปิดตัวในช่วงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถรุ่นนี้มอบให้ ทั้งความหรูหราสมรรถนะความปลอดภัยและการใช้งานจริง เมื่อมองโดยรวม Toyota Mini Van สองพันยี่สิบหก รุ่นสีเทาไม่ใช่เพียงรถครอบครัวธรรมดาแต่เป็นการยกระดับประสบการณ์การเดินทางให้ก้าวไปอีกขั้น เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งด้านความสะดวกสบาย ความหรูหราและความคุ้มค่าในเวลาเดียวกันรถคันนี้พร้อมจะมอบความมั่นใจในทุกเส้นทางและกลายเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก